And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับ เรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันบ้างนะครับ คลิปนี้มาดูซีซั่นที่หลายคนขอให้จัดแข่งกันขึ้นมาเยอะมากนะครับ ซีซั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครับ ฟูล Standard การ์ดธรรมดาครับผม เฉพาะการ์ด Standard เท่านั้นนะครับ ไม่มีการ์ด feature ไม่มีการ์ด trending ไม่มีการ์ดไฮไลท์ การ์ด epic ไม่มีเลยฮะ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมจอมจากขับ พี เอส พี เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมบอสจากขับ เอ็น วาย นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
จัดทีมกันแบบไหนครับ คุณจอมฮะ สี่ หนึ่ง สาม สอง long ball counter นะครับ ทีโบกูตัวเป็นประตูครับ คู่เซนเตอร์โรนัลโอโลโคมากับมัตไทเดลิกนะครับ แบ็กซ้ายเตโอเอนังเดส แบ็กขวาอารอนวันวิซากา มิดฟิลด์ตัวรับออเรียงเชอร์เมนี่ครับ ปีกด้านซ้ายปีกต่ำนะครับ เนมาด้านขวาจาดอนซันโช ตัวรุกนะครับฟอเรียนเวียสครับ คู่หน้าเป็นซอนฮึงมินครับ ยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ นี่ทำให้รู้เลยนะครับว่าการ์ด Standard เนี่ยการ์ดแบบไหนการ์ดตัวไหนดีนะครับผมเผื่อสร้างความท้าทายของคนรับชมด้วยนะครับ มาดูฝั่งคุณบอสครับ ห้า หนึ่ง สอง สอง ฮะ quick counter นะครับ ประตูเป็นจิรุจิดอนนารุมาเซนเตอร์สามคนครับวิลเลียมซาลิบาโรนัลด์ลาโคครับ แล้วก็เวอร์จิลฟันไดแบ็กซ้ายเตโอนังเดสครับแบ็กขวาอารอนวันวิสาก้าเหมือนกันเลยนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับโอโรดี้ตัวรุกสองคนนะครับฟอเรียนเวียสกับแบร์นาโดซินวาครับคู่หน้าเหมือนกันซะด้วยนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้กับซอนฮึงมินนะครับก็พอจะนึกภาพออกแล้วนะครับว่านักแข่งเนี่ยเลือกใช้การ์ด Standard เป็นตัวไหนในตำแหน่งไหนเป็นตัวหลักกันบ้างนะครับ นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับปรับเพิ่มเวลาจาก หก นาทีเป็น แปด นาทีครับ ถ้า เก้าสิบ นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอกันนี้ก็โดนจุดโทษตัดสินนะครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับ คุณจอมเคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ มากับชุดโอ้มาถึงก็โชว์เลยครับเนย์มาร์ <laughs> ไขว้ไขว้โชว์เลยนะครับมากับชุดสีชมพูเข้มๆนะครับผมบุกจากซ้ายไปขวาส่วนคุณบอสเนี่ยบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวนะครับผมซีซั่นนี้นี่คือเคยจัดแข่งมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ห่างหายกันไปนะครับผมในภาค eFootball นี่คือยังไม่เคยจัดเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกในซีรีส์ eFootball นะครับมาดูจังหวะคุณจอมบอลกระชอกกระทานซานโชยิงลูกนี้ติดเซฟดันนารุมายังย้อนมาที่ครับเนย์มาร์เดี๋ยวทัดไปต่อได้หรือเปล่าไม่ได้วานบิซากาเคลียร์ไปก่อนครับข้างหน้าชูอามินี่ครับมงชงมาซานโชโอ้บอลเป็นของคุณจอมต่อเนื่องเลยครับเบิ้ล one two แล้วเนย์มาร์กะจะไว้ได้แล้ววิ่งชน <laughs> หน้าตั้งหัวขมำมันสองคน <laughs> บางทีก็ดูตลกนะเกม <laughs> ต่างคนต่างหัวขมำแล้วบอลออกหลังไปเฉยเลย โอ้เลยคุณจอมจะเอาประตูแรกให้ได้ไวที่สุดนะครับ จังหวะเกมรุกขึ้นมา มาอีกแล้วครับเวียสฟอเรียนเวียสโดนโรดี้ครับดักได้อะไรครับคุณบอสมาบ้างครับเวียสฝั่งนี้ก็มีฮะเอ็มบัปเป้ตวัดไปขวาสุดไม่ถึงไบนาโดครับโดนดักก่อนบอลเป็นของคุณจอมอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะชิ่งมาสอนม้วนหนึ่งรอบแล้วจะไหลแทงทะลุช่องไม่ได้ครับโดนดักก็ดักคืนมาครับซอน ยังได้บุกต่อครับคุณจอมกะจะปิดบัญชีกะจะเอาประตูแรกให้ไวที่สุดเลยครับมาแล้วครับขึงมามาที่เวียสฟอเรียนเวียสไปต่อครับไปได้ไงไม่รู้หยุดนิดนึงแล้วมีนิดนึงขึงหยุดนิดนึงนะครับก็จะยิงติดบล็อก ยังตามมาบล็อกได้ดีนะรู้สึกจะเป็นเราโค้นะครับนี่ฟอเรียนเวสนะครับ กระแทกมีเหลือบมองขวาด้วยนะครับเหมือนจะยิงแบบไม่มองเหรอ <laughs> มีส่งแบบไม่มองนี่ยิงแบบไม่มองนะเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกครับเตโอเอนันเดสเปิดเข้าไปเสาสองขี่ออกมาก่อนครับบอลสองเก็บได้ด้วยครับผมตอกส้นมายังบุกต่อเนื่องนะครับคุณจอม วานวิซาก้า หมุนหนึ่งรอบย้อนไปข้างในครับซานโชหมุนรอจังหวะหมุนรอจังหวะครับหันหน้าหาคู่แข่งไม่ดีครับต้องหมุนแต่บอลทันแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ เปิดเกมบุกกดดันตั้งแต่ต้นเกมนะครับหวังจะเอาประตูแรกให้ได้ไวที่สุดนะฮะแล้วก็ทำได้ครับจากเอ็มบัปเป้ฮะดับเบิลทัชจับบอลหนีเหลี่ยมบล็อกของ วิลเลียมซาลิบาได้นะครับเซนเตอร์สามคนกองหลังห้าคนฮะเจาะตรงนี้เลยครับ double touch แล้วเหลี่ยมมีช่องมีนิดหน่อยนะครับยิงยัดไปเลย เอ็มบัปเป้นี่การ์ด standard ก็ โหดแล้วนะตันเท่าไหร่นะเก้าสิบเก้านะครับอันนี้เป็นซีซั่น full card standard นะครับคือเป็นทีมของนักแข่งเองนะครับไม่ใช่ นักเตะที่อยู่ในโหมด Authentic Match นะครับโหมด Authentic Match เนี่ยค่าพลังจะไม่ถึงขนาดนี้นะอันนี้คือการ์ด standard ไปซื้อมาแล้วก็อัพได้นะครับอัพได้ใส่ skill ได้นะครับแต่ต้องเป็นการ์ด standard การ์ดธรรมดาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีพวก highlight epic showtime big time หรือการ์ดเขียวอะไรไม่มีนะครับ มีหลายคนขอกันเข้ามาอยากรับชมซีซั่นแบบนี้ก็จัดให้นะครับโอ้ยว้า โอ้อะไรวะเนี่ย โดนกระแทกหัวเข้ามามันโดนเตะอัดก้นไปอีกหนึ่งที โอ้ซอน แม่จังหวะมันเป็นใจเหลือเกิน เป็นลูกทุ่มของคุณบอสครับ โอ้นี่ขนาดลูกทุ่มยังวิ่งดักทางวิ่ง <laughs> จะทุ่มไปทางไหนอาโดนดักจนได้โอ้ยคุณจอมาแล้วครับไหลมาให้เวียสเวียสจะไปต่อโอ้ยโดนฟานไดจิ้มครับเหลี่ยม เหลี่ยมจะไปไม่ได้แล้วหันข้างใส่เลยนะครับกินฟาวแม่ จะว่าไปในความเป็นจริงเนี่ยการ์ด standard เนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะครับในชีวิตจริงเรานี่นะ นะนอกจากเป็น ไอ ดี ใหม่ๆใหม่สุดๆเลยนะครับ ไอ ดี ใหม่ๆตอนนี้ก็มีการ์ดไฮไลท์แจกกัน โอ้จ้าละวันแล้วนะครับผมคือปั้นใหม่เนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องมีไฮไลท์มีการ์ดพิเศษ ปนอยู่ในทีมเกือบหลายตัวนะ การ์ด standard อยู่กับทีมไม่ไม่นานนะครับถือว่าซีซั่นแบบนี้คุณจะได้เห็นการ์ด standard ที่น่าใช้นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นการ์ด standard ดูบ้างนะครับ นี่มาครับ fake shot หนึ่งจังหวะเราให้มาที่เวียสโอ้โหจับบอลไม่อยู่บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูไป ผ่านมา ครึ่งชั่วโมงนะครับจังหวะเกมบุกของคุณบอสยังเปิดเกมบุกขึ้นไปหน้าประตูของคุณจอมยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ แต่ยังมีเวลาอีกเยอะครับ สิบห้านาทีสำหรับครึ่งแรกก่อนซอนเฮมินครับตวัดมาเบเนโดบอลมา double touch แล้วยิงมากดีกว่า ผมก็ทำได้นะครับนี่คิเลียนเอ็มบัปเป้เหมือนกันเลย ปั้นมาครับนี่ปั้นมาจากขวาจับบอล double touch หนีเหลี่ยมบล็อกเหมือนกันโอ้โหเดจาวู ภาพเดียวกันเลยนะครับแล้วจังหวะหลบได้นี่รู้สึกจะเป็นอาราโคเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกับลูกที่คุณจอมยิงได้ก็หลบอาราโคเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเหมือนกันเลย โอ้โหต่างกันที่ประตูเลยครับประตูอีกฝั่งหนึ่งดอนนารุม่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นกูตัวเอาเลยครับคุณบอสกลับคืนสู่เกมนะครับกลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะคุณจอมไม่สนใจครับบุกต่อเนื่องเปิดคอสโอ้โห ไม่ต้องรอนานครับโดนตีเสมอแป๊บเดียวครับเอ็มบัปเป้มาเอาคืนเลยจากจังหวะเคลียร์แต่เป็นการทำจังหวะเคลียร์เข้าทำที่อาจจะไม่ค่อยเห็นลักษณะลักษณะแบบนี้นะครับผมแทงมาแล้วเปิดแบบ เอ่อประมาณหัวเข่าได้นะครับผมหน้าแข้งได้นะครับ stunning แบบ low cross ไปนะครับแล้วเป็นเอ็มบัปเป้กวาด กดด้วยซ้ายเหมือนบอลมันทะลุเท้าขวามาด้วยนะครับโอ้โหจังหวะนี้จับยากนะในชีวิตจริงแล้วแบบนี้นะครับผมเอาละครับคุณจอมกลับมานำอีกครั้งหนึ่งฮะสองประตูต่อหนึ่งจากเอ็มบัปเป้คนเดิมนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เอ็มบัปเป้แฮตทริกไปแล้วนะครับ <laughs> ยิงฝั่งหนึ่งลูกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งสองลูกอ่าจะทำชิ่ง one two ใช้หน้าคู่ซอนฮิมินกับเอ็มบัปเป้ก็ ส่วนใหญ่จังหวะน่าจะเป็นการเข้าทำโดยการจับบอล double touch อ้า <laughs> อะไรวะน่ะ เอ็มบัปเป้อีกแล้วครับ <laughs> โอ้โหบทจะได้ก็ได้เลยครับดูครับทีโบกูตัวหวดลูกนี้เต็มจุกเลยฮะเต็มหน้าท้องของเอ็มบัปเป้แล้วบอลกระดอนเข้าประตูไปเฉย <laughs> เอ๊ะโดนส่วนไหนอวัยวะส่วนไหนของเอ็มบัปเป้เดี๋ยวดูอีกทีนึง มุมนี้ชัดหรือเปล่าตูมโอ้โหมันเข้าหน้าอกนะครับ ว่า กลายเป็นโชคดีคุณบอสไปนะครับได้ประตูตีเสมอแบบไม่ต้องรอนานเหมือนกันนะครับตอนนี้สี่ประตูเนี่ยทำจากเอ็มบัปเป้คนเดียวเลยนะครับคนละฝั่งฝั่งละสองลูกนะครับแล้วคุณบอสได้ใจมาแล้วครับเวียสฟอร์เรนเวียสให้มาที่บัปเป้มาโอ้ยกระชากลูกนี้ไม่ได้ครับติดเอลเนส บอลเป็นของคุณจอมนะครับโอ้โหกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ สี่ประตูในช่วงครึ่งแรกนะครับเอ็มบัปเป้มาจังหวะตวัดฟอร์เรนเวียสไม่ถึงครับติดเดลิกบอลเป็นของคุณจอมบ้างนะครับห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเอ็มบัปเป้ไปทางซ้ายกับเนมาเดี๋ยวบอลทัชใส่บอลแล้วรอจังหวะให้ทางไหนดีกว่าครับผมซอนมินเบิ้ลมาอีกทีนึงบัปเป้ล้ำหน้าแม่ นึกว่าจะยิงอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้คนเดิมนะไม่แบ่งคนอื่นเลยนะฮะเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นให้เห็นหลายจังหวะเหมือนกันนะครับผมซีซั่น แบบนี้แล้วก็แมตช์นี้นะครับ นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะยังไม่ใช่นัดชิงชนะเลิศนะครับใครชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
There will be three minutes added time.
จอมนี่ไม่ต้อง พูดถึงนะครับก็ไล่ล่าแชมป์เพิ่มอ่ะพลิกได้สวยครับพลิกได้สวยไปแล้วครับบัปเป้แล้วมันทันแล้วยิงที่หนึ่ง ห้าลูกไปแล้วครับ แล้วกดแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกครับเอ็มบัปเป้ฝั่งคุณจอม โอ้โหนี่ยิงกันคนเดียวเลยนะครับไม่แบ่งเพื่อนเลยฮะ ฝั่งนี้สามฝั่งนู้นสองแล้วมาจากเอ็มบัปเป้ทั้งหมดเลยครับผมนี่ฮะการประสานงานกันของหน้าคู่ฮะ สอนฮิมินครับให้เอ็มบัปเป้ double touch จับบอลแตะหลบ จังหวะหากินเลยครับโอ้จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับมาได้เพิ่มอีกหนึ่งประตูฮะเพสุดท้ายคุณบอสจะว่ายังไงครับให้มาที่ซอนจับบอลเหลี่ยมยังโดนกระแทกโอ้ไปโดนชูอามานี่ครับแล้วเพสุดท้ายจานให้เล่นต่อหรือเปล่าอ่าโดนแซะกลับคืนมา จานเป่าจบไปก่อนนะครับไปพักดื่มน้ำปัสสาวะกันก่อนนะครับว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับดูสถิตินิดนึงครับห้าสิบเก้าต่อสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจอมของบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่านะครับแต่สกอร์ก็นำอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับผม
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
แหมนึกว่า จะจบที่สองประตูต่อสองในช่วงครึ่ งเวลาแรก นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมซีซั่น ฟูล Standard การ์ดธรรมดานะครับที่หลายคนขอกันเข้ามานะฮะ เข้ามาแสดงความเห็นกันได้นะครับผมเวลาขอขอกันเยอะนะฮะแต่ว่าเวลาคนแข่งไงคนแข่งมันต้องมีทีมมาแข่งจริงๆนะฮะต้องไปซื้อตัวต้องไปอัพเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเปลืองที่อัพด้วยเฉพาะกิจอะไรเงี้ยแต่บางคนก็สร้างทีมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมเอากระบอลกระชอกกระดอนไปกระดอนมาแล้วบอล <laughs> เกือบจะเป็นใจเหมือนกันนะครับคุณบอส ยังได้ครับยังบุกต่อมาครับแบร์นาโดตวัดไปข้างหน้าครับซอนฝากไว้แล้ววันทูเดลิกดักทางได้ออกนะครับผมแล้วบอลส่วนของคุณจอมครับ เฟกตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับซอนฮิมินซอนออกมาทางซ้ายถึงหรือเปล่าติดวันวิซาก้าตวัดไปทางซ้ายบ้างครับเวียสเวียสไปครับกระชากไปเหลี่ยมยังดีอยู่ไปทางซ้ายครับเตโอเตโอรอเวียสให้หรือเปล่าไหนดีกว่าครับโดดี้หนุนขึ้นมาให้ตรงนี้ไม่ดีครับติดฟลอเรียนเวียสฝั่งนี้เวียสจ่ายมาทะแลงทะลุช่องแล้วก็ตวัดมาสวยครับซอนเอ็มบัปเป้อ้าวเสียบอลไปครับบอลเป็นของคุณบอสบ้างรอจังหวะให้มาพักที่ซอนซอนรอเพื่อนขยับไปข้างหน้าเอาหมุนไม่ได้ครับหมุนไม่ได้หมุนโดนซอยแน่นอนไปที่เวียสเวียสรอจังหวะแทงทะลุช่องแล้วเอ็มบัปเป้ยิงติดออกก็ ติดแซฟกูตัวมาเคลียร์มาได้ครับคุณจอมแล้วจะสวนตับกลับทันทีครับยังไงครับบัปเป้ฝั่งนี้ฝากไว้ครับเนมาเนมาแล้วแทงติดวันวิซาก้าอย่างได้กลับคืนมานะครับโอ้โหสวนกันหมัดต่อหมัดนะครับตอนนี้ gameplay ต่อ gameplay เลยครับผมเหมือนบาสเกตบอลเลยนะเนี่ย <laughs> ไหลไปไอ้บัปเป้บัปเป้รอจังหวะดีดปั่นก้อยมาเดี๋ยวมันทันโอ้หลุดเท้าเฉยเลย
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
ซอนทำบอลหลุด เท้าครับ แล้วจังหวะสวนของคุณจอมก็โดนดักมาครับอาราโคตวัดไปครับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณบอสรอจังหวะโอ้โหมันส่งผิดตัวหรือเปล่าหรือยังไงอ่าตั้งใจหรือเปล่าครับซอนซอนซอนจิ้มลูกนี้ฉลับแล้วเคลียร์มาก่อนครับอาราโคข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้อยู่นะครับโอ้โหทำไปทำมาหกสิบสาม หกสิบสี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้บอลเป็นของคุณจอมครับแทงทะลุช่องมาให้เอ็มบัปเป้ความเร็วมีหรือเปล่าโดนดักซะก่อนโอ้โหนี่จังหวะกันสู้กันต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ยบอลยังไม่อ้าวจ่ายพลาดแล้วครับซอนมินไปแล้วครับโอกาสทองของคุณจอมครับโอ้ยเหมือนบอลมันติดขาแล้วออกตัวช้าไปช้าหน่อยนะครับเสียจังหวะไป บอลเป็นของคุณบอสครับบอลมาถึงไบนาโดออกมาทางขวาครับเติมไว้ไว้หน่อยวันวิสให้ไบนาโด ยังไม่มีตัวจ่ายได้ง่ายครับตวัดย้อนไปก่อนเราก็เล่นหน้าประตูตัวเองต้องจ่ายให้แม่นจ่ายให้ชัวร์ครับไปทางซ้ายครับเวียสออกไปริมเส้นนี่เตโอเตโอจะคืนเวียสไหมคืนนี่เวียสบอลเวียสยังไงดีเลียสข้างในครับเบเนโดเบิ้ลไปที่เอ็มบัปเป้ไม่ double touch จะจ่ายต่อให้ซอนอีกทีหนึ่งไม่ถึงมาอย่างได้กลับคืนมาคุณบอสมาครึ่งหลังคุณบอสมีโอกาสมากขึ้นนะครับผมบัปเป้ไม่เอาครับให้ที่เวียสก่อนแล้วคืนบัปเป้แล้วงัดมาแล้วโอ้โห ไอเดียมันเจิดเลิศจริงๆนะแต่ว่า เข้ามือของตีโบกูตัว โอ้ เวลาผ่านไปไวมากเพราะว่าบอลไม่ตายเลยนะอ้าว หัวเขามัมอีกแล้วอันตรายนะเนี่ยจังหวะลงพื้นดักได้ครับคุณจอมฟอเรนเวียสให้มาที่บัปเป้บัปเป้พลิกมาทางซ้ายที่เนมาเนมาตวัดคืนบัปเป้ซาลิบาวิ่งตามประกบมาอยู่แล้วนะครับวานบิซาก้าเตะอัดฉลับอ้าวบอลยังเป็นใจอ้าวแก้ไขมาก่อนแก้ไขมาก่อนโรดี้ออกมาตวัดฉลับอือหือฉลับไปฉลับมาฉลับน่ากลัวนะครับผมฉลับหน้าประตูตัวเองนะครับยังแกะแงะออกมาได้ครับฝั่งคุณบอลอ้าวจับบอลไม่อยู่ครับเวียสกลายเป็นบอลของคุณจอมไปนะครับเวียสฝั่งนี้แล้วบอลทัชจับบอลหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วรอช่องรอช่องขยับแล้วซ้อนไม่ได้ครับฉลับโรดี้เอาบอลกลับคืนมันโอ้โหนี่บอลไม่ตายจริงๆนะครับเนี่ยเล่นมา <laughs> ไม่ตายเลยนะครับเหลือเวลาจะหมดแล้วนะครับเนี่ยพลิกได้สวยไหมสวยไหมบัปเป้โดนดึงนิดนึงโดนเหนียวนิดนึงนะครับผมแม่ยิงไปแล้วเนี่ยบอลมันสะดุดนิดนึงนะครับผม <laughs> จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอลเนียสฝั่งของคุณบอสมาบ้างครับแทงไหมอุ้ยผิดตัวหรือเปล่าบอลไปทีนึง ไม่ได้แทงให้บัปเป้นะครับเหลือห้านาทีสุดท้ายครับจังหวะก็ยังไม่มีบอลตายนะครับเล่นกันต่อเนื่องไปซานโชซานโชหมุนไปแปดรอบครับแล้วแล้วข้างหน้ามีเตโอดักอยู่ครับเตโอให้ช่องนี้ฉลับบอลวิซาก้าบอลเข้าทางอาราโคไปที่ วี เอส เบิร์นจังหวะเดียวไปบัปเป้ซอนซอนม้วนหนึ่งรอบย้อนมาเหลี่ยมมี วี เอส งัดคืนไปซานโช เตโอหนุนได้แล้วทดศูนย์นาทีนะครับมันไม่มีบอลตายแล้วเพสุดท้ายเป็นของคุณบอสเอายังไงดีซอนซอนซอนตวัดมาโอ้ยย้อนมาไม่ได้ได้เลยเคลียร์ออกมาแล้วจบไปแบบรวดเร็วนะครับครึ่งเวลาหลังห้าประตูที่ทำกันได้นี่คือเกิดขึ้นในช่วงเวลาแรกทั้งหมดนะครับ <laughs> ครึ่งหลังนี่บอลไม่ตายเลยนะครับสู้กันต่อเนื่องเลยนะฮะไม่มีประตูเพิ่มในช่วงครึ่งหลังนะครับก็กลับกลายเป็นว่าฝั่งของคุณจอมนะครับเฉือนเอาชนะไปสามประตูต่อสองนะครับจากห้าประตูทั้งหมดของคิเลียนเอ็มบัปเป้ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นคุณจอมนะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับลุ้นแชมป์เพิ่มเติมฮะส่วนคุณบอสนะครับก็รอไปชิงอันดับที่สามครับเดี๋ยวรอสายบนนะครับคุณทาโร่กับคุณดีมนะครับผมเจอกันนะฮะใครจะเข้ามาชิงชนะเลิศเจอกับคุณจอมในซีซั่นนี้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันเด้อไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ